สวัสดีครับทุกคน Mọi người đã สหรัฐ เราก็ร้านเชียร์ปอยขวาเดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวกินนะทุกคนแล้วก็ ไปดูพร้อมๆกันนะ ว่าจะมีอะไรแปลกๆให้เราดูว่าเหมือนไปที่ประเทศไทยหรือเปล่านะโอ้นั่นนะ โอ้ <laughs> โอ้ หายแล้วจอดผิดที่แล้วน้ำกระเด็นใส่ทุกคน ไม่เชื่อมานะไม่เป็นทุกคน อันนี้คือโรงแรมมอนนะทุกคนนะ นี่ ยาวหน้ารอต่อร้านต่อหน้าร้านแฮม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรา ในสหรัฐ เราก็ร้านเชียร์ปอยขวาที่เราตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวกินนะทุกคนแล้วก็ ไปดูพร้อมๆกันนะ ว่าจะมีอะไรแปลกๆให้เราดูว่าเหมือนไปที่ประเทศไทยหรือเปล่านะ ตบกันได้เซมก็มาไปก็มันจะ <laughs> เฮ้ยทุกคน ร้านเจี๊ย <laughs> โอ้โห ทา CPR ผ่านมาไหม ก็ไว้เถอะนะ ก็ไว้เถอะนะ
ไปป่ะ
โอ้ บ้า ไม่อยากลองแปลกนะฮะ โอ้ นี่ก็จะเป็นแบบซอย ก็คือเป็นอันนี้มันจะเป็นซอยนะมันไม่ใช่แบบถนนใหญ่นะทุกคนก็ไกลนิดนึงเพราะว่ามันใหญ่ได้เหงากวางอะไรเสียนะ ยาลีบุเต้ลังเน่าเดแต่ไทยก็ใหม่ซะ ไทยก็ใหม่ แต่ไปเลยล็อกลายมีอันตยานะ นี่คือเมืองมอละแมงนะทุกคนประเทศพม่า <laughs> ประเทศพม่าแต่รัฐมอญนะทุกคนตรงนี้ ตอบเลยใช่ไหม Rồi xin cử luôn đó. Wow.
เราได้จ้ะ เราได้จ้ะ ไอ้ชาดอยอ่อนนะ รอกระอืมเพื่อนนะเป็นนะ ฝนตกแล้วทุกคน <laughs> ไป กาทอนอ่ะ ได้ยังไง ได้ใช่ ไป เฮ้ย มือจอดกลางอ่ะ <laughs> เดี๋ยวร้านเช่าจะ แต่ที่ไหนไม่เถอะ ถนนใหญ่แล้วทุกคน อันนี้ฝั่งนี้ก็จะไปเมืองพะอ้างนะทุกคน นะ มันเอาใจสักเข้าแล้วนั่นนะ นี่เจ้าเป็นร้านใช้หน้าตาหน้าไปขวา ขวาได้ครับเล่าว่าได้ เล่าว่าได้ นี่คือโรงแรมนะทุกคน เดี๋ยวจะไปกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ หายแล้วจอดผิดที่แล้วน้ำกระเด็นใส่ทุกคน โอ้เปียกหมดเลย เราชอนสอเฉียนาวิเซอร์นะ เนาแต่ไม่ยากเขาแต่ มา นอนน้องจ้อยนั่นน่ะ เอ๊ะพาใคร ที่ และ เก กินปัวปัวภาษา
แก
เกปัวปัว
เขาเจอต้องบน มันคือ
จ้านะ
ใจ จะตายใหญ่
โอ้ <laughs> โอ้ก็ อากาศอะกลางๆอะ จับใจเลย ล็อกคอกัน ถนนที่นี่ก็แบบ เวลาข้ามถนนก็เพื่อนๆต้องดูให้แบบเรียบๆร้อยๆ สมูซ่าสมูซ่า ไม่ใช่
ပါရှိ
เออเชื่อนะ ใช่ไรเปล่า <laughs> กินไม่เป็นทุกคน ไข่นกด้วย ตื้อใจกินได้ไม่ใจ เบอร์เกอร์
နံပါတ်က
ဟုတ်တယ်
ဘလောက်
1500ပါ
แฮมเบอร์เกอร์ นะ
ပါကြ
นี่คือไก่นะทุกคน ตาปลาเล่าเลยนะ
အဲ့ဒါတပွဲ2000
ตะပွဲ2000
အားငယ်နဲ့
บ้างไงนะ
ရ
ရှစ်ခေါင်းမနာရှစ်ကြောင်ရှစ်ကြောင်
กินได้ไหมเนาะไม่เนาะ
အဲ့ဒါမောငင်ဆွန်လောင်
มองไงสังกลาง
ရ
อย่าก้าปวด
ပေါ်မမ်းကြနာ
อย่า
ရမထားတမတော့မမ်းတော့
แฮมเบอร์เกอร์จ้ะ
ရရ
โอ้ มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยทุกคน นี่เราอยู่ที่ประเทศพม่านะอยู่ที่รัฐมอญเมืองมอละแมงนะทุกคน นะทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือถนนฝั่งนี้ก็จะไปพระอ้างนะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเข้าเมืองมอละแมงนะ เนี่ยจับมองเดี๋ยวมันเนี่ยห่อไตนะเออเนี่ยอันนี้คือโรงแรมมอญนะทุกคนนะ นี่
ก็เลิกก่อน
ไปแล้วเรากิน Bên nào mà mau vậy nhỉ?
ညကပဲကိုကျိုး
Hả?
ကွန်တော့
Cha nhà đồ rồi.
အဲ့တော့ကြောက်ကြ
Cha
ကြိုင်ဟမ်
เจ้า
ကြောက်ကြ จานเชิงเลย
Cha
เจ้าจาง
จายนะ
อ๋อ
บล็อกเชนอยู่ดอก
อ๋อล็อกเชน มอมใจเนี่ย
มงอิมซ่อนกล้อมนะแต่
สังกลางนั่นแหละ
จะโคเรียอาสา
อ๋อ ไม่เชื่อไง
ต้อง
ไม่เชื่อ
ก็ลงนอน
ฮะ
โอ้ชีโน่ชี
จะสนุก
ไม่ใช่แล้วได้ชิคเก้นมา
เนี่ยหน้ารอต่อร้านต่อหน้าร้านแฮมเบอร์เกอร์ ได้แฮมเบอร์เกอร์มา2ชิ้นนะทุกคน3ชิ้น ชิ้นละตกละ 1,500 จัดนะทุกคน เงินไทยก็ประมาณสัก ชิ้นละประมาณสัก15 บาทนะทุกคนถือว่าคุ้มนะ ที่ไทยก็ประมาณสักชิ้นละ30นะ น้อยๆสุดก็20นะทุกคนถ้า15 บาทนี่หาซื้อกินที่ไหนไม่ได้หรอกนะ ไป ข้ามถนนนะทุกคน นี่ก็จะมีรถมาเยอะแยะ ที่เราสั่งมะหมี่ไว้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ไง ฝรั่ง
ตามค่ะ
เอาเนี่ย อุ้ย <laughs> ไม่เลย ไป
ก็
ฮะ
ไปมา
เออเลยมาเออ เป็นไงทุกคนนี่เราซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับที่พักกันทุกคน ไป เราซื้อเสร็จแล้วก็กลับที่พักกันทุกคน ตอนนี้ก็ ไป เดี๋ยวเรากลับที่พักกันนะทุกคน ตอนนี้ก็เวลา ราวนาฬิกานะเข้าทางนี้แหละ โว้ ชิโพ่อะไรเบอร์นี่บ้า อันนี้คือเราออกมาซื้อกินนะ รวมๆแล้วก็ราคาทั้งหมดนะที่ซื้อของกินมานะ มีบะหมี่ 3 กล่อง แล้วก็มีเบอร์เกอร์ 3 ลูกนะทุกคน ราคาก็จะประมาณ ถ้าคิดเป็นตังไทยนะ แฮมเบอร์เกอร์ลูกละ 1,500 นะ 3 ลูกทุกคน ลูกละ 1,500 ก็คิดเป็นลูกละ 10 บาท 15 บาทนะ 10 บาทประมาณนั่นแหละ แล้วก็ บะหมี่ก็ 12,000 ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 10,000 ก็ 100 กว่าบาทนะทุกคนนะ เดี๋ยวน่าจะอร่อยอยู่แหละ เพราะว่าเคยมากินอยู่ที่เนี่ย โอเค แรกๆก็ปูแต่เฉยๆซะ ยังใครก็ไม่ใช่ มาไล่กันเราก็ดูกันนะ แค่เรามาเราเนี่ยเราปากก็สอเราอย่างนะ ถ้าเพื่อนๆมาที่เมืองเมาะละแมงนะ ของกินอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องห่วงเพื่อน เยอะแยะเลย ก็ถือว่าถูกกว่าที่ไทยนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมาเที่ยวได้หรือเปล่านะ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าบ้านเมืองไม่ค่อยสงบนะเพื่อนๆ ไม่รู้นะว่าฝั่งไหนต่อฝั่งไหน แต่อยู่ที่บ้านก็ได้ยินเสียงอยู่กึ่ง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  ก็เสียวๆเหมือนกันนะทุกคน ภาวนาอยู่นะ บางคนก็เขาก็แบบลำบากนะ ตกอับ แกนอกไตแล้วว่ามันเนี่ย นะ anh gái nó đâu tới chặt nữa nhỉ?
Nó đi lấy tàu.
Ờ, tàu nhé. <laughs> Tao tàu nó vàng mà.
Tàu rồi.
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป